สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ป้าอ่อน พี่สาวลุง บอก มีคนแนะนำลุง ไม่ให้ดื่มน้ำสาบาน ให้ปักธูปกลับหัว ป้ารู้จัก อยู่ไม่ไกลไม่ไกล ป้าแก่ไลฟ์สด เมื่อวันก่อน ผมตัดมาเป็นบางส่วนนะครับ ทำไมไม่บอกคนอื่นบ้าง โสดเพราะอะไร ไปทำยังไง ให้พ่อตาไล่หนี FC เล่ามาหน่อย ให้คนทั้งโลกรู้ หยุดพูดได้แล้ว มันไม่เกี่ยว สาเหตุที่ลุง ไม่ดื่มน้ำสาบาน มีคนแนะนำมาเลย มา เดี๋ยวป้าจะพาไปเจอ คนคนนั้น ยังอยู่ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล พวกคุณดื่ม ก็ดื่มไปสิ อย่างที่ลุงเคยพูดนะ ปักธูปกลับหัว ก็เหมือนกัน ป้าอ่อนก็รู้ว่า ใครที่แนะนำให้ลุงทำ ป้าอ่อนรู้ แต่ป้าไม่อยากจะพูด มันมีจริงๆ มีคนแนะนำลุง รู้ไว้ ไม่เสียหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เขามีตัวตนจริงๆ คนที่แนะนำลุงไปทำ ถ้าลุงทำน้องผลไม้ ลุงเขาต้องได้รับผลแล้ว แต่นี่ ลุงไม่ได้ทำ เห็นไหมคะ ลุงอธิษฐาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ก็เป็นอย่างที่เขาพูด น้องป้าลำบากขนาดไหน สู้ชีวิตขนาดไหน ป้าอ่อนก็รู้ ได้แต่สงสารน้อง ถ้าอยากรู้อะไร มาหาป้า ไม่ต้องไปอิจฉาลุง อย่าพูดดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น อย่าเบ่งมาก อย่ามโน อย่าบ้าอำนาจ มาว่าลุงป้า หากินกับคนตาย ไปย้อนดูใครกันแน่ ป้าอ่อนแกย้ำนัก ย้ำหนาว่า คนที่แนะนำลุงให้ทำแบบนั้นแบบนี้ แกรู้จัก มีตัวตน ผม ชักสงสัยแล้ว สรุปคนในตระกูลวิภา ก็ชอบเรื่อง ไสยศาสตร์เหมือนกัน ใช่ไหมครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่าไปอิจฉาว่าซาน เอาอะไรมาอิจฉามิทราบคนไม่ดีคนทำชั่ว มันก็ต้องรับผลกรรมนั้นนะคะ พี่น้องจะปกป้องไม่แปลก แต่น้องเลวก็ยังเข้าข้าง อันนี้ก็ไม่ใช่ น้องป้านี่สร้างเรื่องมาโดยตลอดนะคะ หลับหูหลับตา ทำไม่เห็นใช่ไหมคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าน่าจะคลั่งไคล้ไสยศาสตร์พอกันครับ ป้าป้า ทำไมปีนี้น้องชายป้าไม่โกนหัวหรอ ปีนี้มีแต่เรื่องนะ ไหนว่าโกนทุกปี ป้าตอบว่าโกนหัวก็มีคนแนะนำ ทุกอย่างที่น้องทำมีคนแนะนำหมด คือหมดคอนเทนต์แล้ว พูดซะหน่อยเอายอด ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ว่าใครจะพูดแนะนำอะไรก็ต้องกิน คนไม่กินอ้างไปฟังจากคนโน้นคนนี้ ฝั่งคนที่กินก็อ้างได้ว่า คนอื่นห้ามไม่ให้กินแต่ต้องกินเพราะบริสุทธิ์ใจ ส่วนเรื่องเจริญรุ่งเรืองมันต้องทำมาหากินสุจริตไม่ใช่ให้เขาโอนเพราะอะไร เพราะคดีทั้งนั้น เพราะคนบริจาค เอางี้ไหมเผาบ้านทิ้ง และทุบทิ้ง ให้เหลือฝาบ้านแบบเมื่อก่อน แล้วไปทำงานปกติที่เคยทำ ถ้าทำแล้วรวยเจริญรุ่งเรือง แล้วมาเหยียบหัวเราได้เลย โดนใจสุดๆครับ เยี่ยมมากเลยครับ นางป้าปากกว้างตอนเกิดเรื่องใหม่ๆแกอยู่กรุงเทพใช่หรือ แล้วพานางนกกระยางมาเกาะ ช่าง เขาทำบ้าน เสร็จ มิใช่หรือจ๊ะ เกือบได้ ว่าที่ลูกเขย ทหารสายเรีย น้อแก่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันเจริญตรงไหนวะ มีคดีเยอะแยะ เงินก็ได้จากแครอทเสียส่วนใหญ่ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สงสัยต้องขุดนางป้านี่อีกคนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวยส่งพี่สาวออกมาเห่ากัดแต่แต่ ระวังจะโดนถลกหนังถอนงอกแบบไม่หยุดนอ แก่แล้วก็อยู่เฉยๆอย่าให้เด็กมันขุด ฮ่าฮ่าฮ่า อีป้าก็บ้าไสยศาสตร์เหมือนน้องป้าละสิ ยุคนี้เขาไปอวกาศกันแล้วป้า อย่ามามองหาเรื่อง เล่า หลอกคน ยุคหินเลยป้า คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มีคนเล่าว่า ฝั่งครอบครัวจำเลย ก็มีความเชื่อคลั่งไสยศาสตร์เหมือนกับจำเลย พี่ชายจำเลยเคยไปอยู่วัดแห่งหนึ่งด้วย ชั่วหมดพี่น้อง ผัวยายป้าไปไหน ป้าถึงมาอยู่ทุ่งคนเดียว ลูกเต้าไม่มีเหรอ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ป้าบอกใครอยากรู้จักคนที่แนะนำลุง ให้กดไลค์กดแชร์เยอะๆครับ ไม่ใช่ FC หน้าโง่ค่ะ จัดไปเลยครับ สายเลือดเดียวกันกับไอ้พวย นิสัยก็คงไม่ต่างกันนะครับ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่ใช่ครับ สนับสนุนกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับ รับไม่ได้กับการกระทำของพวกนี้ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไสยศาสตร์มนต์ดำไม่กลัว ทำไมปักธูปตีลังกา เคี้ยวถ่านไม้ เกี่ยวเนื่องไสยศาสตร์ กลัวคำสาบาน ย้อนเข้าตัว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดูบอกว่า ถึงไม่สาบาน กรรมดีกรรมชั่วที่ได้กระทำล้วนย้อนเข้าหาตัวผู้กระทำทั้งนั้นไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมได้หรอกนะ ฉันภาวนาให้กฎแห่งกรรมลงโทษคนที่ฆ่าเด็กน้อยตาดำๆได้ลงคอ ฉันจะรอ ใช่ครับ ถึงไม่สาบาน หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมครับ คนอย่างไอ้พลมันไม่กลัวกฎแห่งกรรมหรอก เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำจนเป็นคนโหดร้ายทำได้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆ ครับ ปักธูปตีลังกา เคี้ยวถ่านไม้ เขารู้ว่าเป็นการแก้แสดงความไม่บริสุทธิ์ใจ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ